ก็มีคำถามแล้วก็ข้อเสนอแนะจากหลาย ๆ ท่านนะคะ เข้ามาถึงถึงคุณศิระค่ะพี่
ครับ
ก็ตอนนี้อย่างอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวติ่งจะคือบางข้อก็เป็นข้อซักถามบางข้อเป็นข้อแนะนำ นะคะ อย่างเช่นอ่าคำถามแรกนะคะพี่ก็คือพารามิเตอร์บางตัวค่ะ อยากให้มีการพิจารณาใหม่ เนื่องจาก บางที อ่าบางบางตัวพารามิเตอร์ค่ะพี่ความเข้มข้นน้อยมาก ค่ะ ก็เวลาที่ติดตั้งอ่ะ มันก็จะเหมือนกับต้องใช้งบประมาณอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากทราบว่าถ้าค่าน้อยๆต่ำมากๆอย่างเงี้ยเรามีการ ช่วยเหลือตรงนี้ยังไงบ้างคะพี่
คือในในส่วนของพารามิเตอร์ที่มี concentration น้อยๆนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นในกลุ่มของ NOx ที่เมื่อกี้คุยกันแล้วในเรื่องของ NOx นะครับ ถ้าในกรณีของ NOx เนี่ยก็ ก็คงจำเป็นนะครับที่จะต้อง declare ตัวเองมาว่าท่านไม่ขอติด NOx เนื่องจากว่าท่านใช้ อ่า low NOx burner นะครับ ส่วนพารามิเตอร์อื่นผมเรียนอย่างนี้นะครับ คงมีความจำเป็นจริงๆ เพราะว่าข้อกฎหมายเนี่ยเขา ระบบ CEMs ผมเรียนอย่างนี้ ระบบ CEMs เนี่ยมันอ้างอิงกับกฎหมาย ของกรมโรงงานที่ใช้ในการควบคุมกำกับดูแลการระบายมลพิษจากปล่องระบายอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องพวกนี้เนี่ยไม่ว่าท่าน จะระบายน้อยมากๆนะครับ แล้วจะขอยกเลิกติดตรงส่วนนี้เนี่ย อ่า ผมใช้คำว่าไงดี คง คงลำบาก เพราะว่า เราใช้เพื่อการกำกับดูแลนะครับ กฎหมาย CEMs เป็นกฎหมายที่รองรับด้วย ยู เอส อี พี เอ อยู่แล้ว เป็นกฎหมายที่กรมโรงงานใช้ในการควบคุมกำกับดูแล ค่าของ CEMs มีผลทางกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีถ้าเกิดมีความเข้มข้นต่ำๆมากๆเลย แล้วไม่ใช่ในส่วนของ NOx นะครับ อันนี้ คง คงผ่อนผันให้ไม่ได้ ผมใช้คำนี้ดีกว่านะครับอ่ะ นะครับ ประเด็นนี้ขออนุญาตตอบประมาณนี้ก่อนครับ
ได้ค่ะ ก็คือพอดีมีคำถามนี้มาจากสองท่านก็คือสรุปตอนนี้ ถ้าเป็น NOx ก็จะมีการยกเว้นได้ในกรณีค่าน้อย แต่ถ้าเป็น ซี โอ หรืออย่างอื่นก็ตามประกาศก่อนนะคะ โอเค
ครับเพราะว่าตามที่ที่ผมเรียนนะฮะ มันเป็นค่าที่ใช้ในการควบคุมกำกับดูแล เพราะฉะนั้นก็คง
ค่ะ
ต้องเป็นไปตามนั้นนะครับ
ค่ะ แล้วในกรณีที่เป็นหน่วยผลิตปูนซีเมนต์ล่ะคะพี่ศิระอย่าง clinker cooler อย่างเงี้ยค่ะ ที่อ่ามันไม่มีการเผาไหม้อย่างเงี้ยค่ะ ตามกฎหมายหนูเห็นมี มีแจ้งด้วยว่าต้องทำการติด
ในส่วนของปูนซีเมนต์นะครับ
ค่ะ
เรา คุยกันแล้วนะครับ จริงๆแล้วปูนซีเมนต์ตรงส่วน clinker cooler มีปัญหาในเรื่องของฝุ่นนะครับ ต้องยอมรับความเป็นจริงก่อนมันมีปัญหาในเรื่องของฝุ่น เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยยังไงยังไงเนี่ย ก็คงจำเป็นที่จะต้องทำการติดตรวจวัดในเรื่องของตัวฝุ่นละอองอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วเนื่องจากว่าต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ จากเตาเผาแล้วออกมาเป็น clinker cooler เนี่ยมันจะมีจากอุณหภูมิเป็นน่าจะหลัก แปดเก้าร้อย องศา แล้วเอามาจน หนึ่งพันสองร้อย ด้วยซ้ำมั้งถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย แล้วออกมาเนี่ยมันจะมีการไอของมันออกมานะครับ
ค่ะ
อันนี้ผมว่ามีความจำเป็นครับในส่วนของ clinker cooler นะครับ เพราะว่าเราคุยกับผู้แทน ของกลุ่มโรงปูนมาเรียบร้อยแล้วครับผม
ค่ะแล้วอย่างตัวพารามิเตอร์ที่เป็นตัว HCl หรือว่าตัว Hg อะค่ะพี่ตัว ค่ะอันเนี้ยในในในร่างล่าสุดก็เห็นมีด้วยแต่ว่าเหมือนกับตอนนั้นที่เคยประชุม กับสมาคมอะค่ะเหมือนจะไม่มีตัวนี้นะคะ
ครับ อันนี้ผมขอทำความเข้าใจหน่อยนะครับ ในถ้าถ้าเผื่อในนิยามของตัว เอช ซี แอล นะครับ ถ้าเผื่อท่าน ใช้ แก๊สธรรมชาติ ท่านคงไม่ต้องเดือดร้อนอะไร แต่ประเด็นปัญหามันคือว่า ในกระบวนการเผาไหม้เนี่ยนะครับ ถ้าเผื่อท่านใช้ เวส นะครับ ใช้เวสที่เหลือจากกระบวนการผลิตต่างๆ หรือท่านใช้เชื้อเพลิงที่เป็นขยะ แล้วมีการ มีการผสมปนเปกันมาหลายๆอย่างนะครับ ในส่วนนี้มันมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องติด เอช ซี แอล แล้วก็ในเรื่องพวกนี้เนี่ยต้องเรียนอย่างนี้นะครับ กรมควบคุมมลพิษเป็นเป็นหนึ่งในคณะทำงานได้เป็นผู้เสนอในเรื่องพวกนี้เข้ามา
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อท่านเป็นแก๊สธรรมชาตินะครับ ท่านก็คงคงตัดในเรื่องประเด็นของ เอช ซี แอล ไปได้นะครับ ส่วนตัวประหลอดนะครับที่ผมบอกนะฮะว่าถ้าเผื่อท่านไม่เอา ขยะที่มีประหลอด ท่านก็ไม่ต้องติดประหลอดอยู่แล้วนะครับ
อืม
อันนี้ขอตอบอย่างนี้ก่อนครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ศิระแล้วก็อ่า พอดีถ้าเป็นเตาเผาชนิดที่ใช้เชื้อเพลิงเป็นกากอ้อยล่ะคะคุณศิระอันนี้กรมเป็นเป็นโรงงานน้ำตาลนะคะอันนี้จะจัดอยู่ในหมวดไหนคะ
ของเตาเผาที่เป็นกากอ้อยนะครับ มันก็จะไปอยู่ในกลุ่มของเตาเผา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะ
ค่ะ
โรงน้ำตาลครับ ท่านใช้กากอ้อยมาทำอะไรครับ ท่านเอามาเผาในเชื้อเพลิงหม้อไอน้ำใช่ไหมครับ ถ้าเกิดท่านเอา กากอ้อยมาเผาในเชื้อเพลิงของหม้อไอน้ำแล้วเอา steam มาใช้ในกระบวนการผลิตท่านจะไปอยู่สังกัดกับหม้อไอน้ำครับ
อืม
ท่านไปสังกัดอยู่กับหม้อไอน้ำนะครับเราดูการเผาไหม้นะครับ
อืม
เราดูการเผาไหม้ว่าท่านเอาไปเผาไหม้ในกระบวนการผลิตเพื่อทำอะไร
อืม ค่ะ
ในกลุ่มของโรงน้ำตาลท่านใช้กากอ้อยมาผลิตเพื่อเอา steam มาใช้ในกระบวนการผลิต
ใช่ค่ะ ค่ะ
น้ำตาล อีกส่วนหนึ่งท่านเอามาใช้ในกระบวนการผลิตไฟฟ้า
ค่ะ
นะครับถ้าเผื่อใช้ในกระบวนการผลิตน้ำตาลและกระบวนการผลิตไฟฟ้าก็ส่วนของไฟฟ้าจะไปอยู่ในสังกัดของกลุ่มโรงไฟฟ้า แปดสิบแปด นะครับถ้าเผื่อท่านไม่ได้จดทะเบียนเพราะว่าท่านผลิตไฟฟ้าใช้ในโรงงานของท่านเองก็จะไปอยู่ในลำดับอื่นๆที่มีหน่วยการผลิตในทำนองเดียวกัน
อืม
ส่วนในเรื่องของเชื้อเพลิงกากอ้อยที่เอามาก็จะไปอิงอยู่กับหม้อไอน้ำครับ
อืมโอเคเคลียร์ค่ะอันนี้แล้วก็อ่า คำถามเพิ่มเติมนะคะก็คืออย่างโรงงานปูนขาวอะค่ะที่บอกว่ากฎหมายร่างฉบับนี้ค่ะมีการตัดออกใช่ไหมคะทางคุณศิระ อันนี้อยากให้ช่วยอธิบายเพิ่มเติมหน่อยนะคะ
ในส่วนของปูนขาว
ปูนขาวค่ะ
นะครับของเดิมเนี่ยผมเรียนอย่างนี้นะครับคงมี ผลกระทบเยอะ นะครับมีผลกระทบเยอะเพราะว่าของเดิมเนี่ยบอกว่าปูนซีเมนต์ปูนขาวปูนปลาสเตอร์ ทุกขนาด นะครับคราวนี้ประเด็นมันก็เกิดเรื่องขึ้นว่าแล้วถ้าเผื่อเขาเอาหินปูนมาเผาทำปูนขาวโรงเล็กๆตามภาคเหนือโรงเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะต้องติดระบบ CEMs ซึ่งเราคิดว่ามันเป็นผลกระทบกับเขามากเพราะฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ
จากการรับฟังความคิดเห็นการพูดคุยกันเนี่ยนะครับในส่วนของปูนขาวเองนะฮะที่ผมเมื่อกี้นี้ผมก็อธิบายให้ฟังแล้วว่า คนที่ผลิตปูนขาวจริงๆเพื่อใช้เนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของโรงเยื่อกระดาษ
ค่ะ
แต่ถ้าเผื่อเป็นการผลิตเพื่อขายเองเนี่ยหลังจากที่เราหาข้อมูลมาเนี่ยพบว่า ส่วนใหญ่นะครับเป็นโรงผลิตเล็กๆโรงผลิตเล็กๆทั้งนั้นนะครับซึ่งโรงผลิตใหญ่ๆเนี่ยเขาเอามาใช้ในการผลิต
ค่ะ
กระดาษทำฟอกฟอกกระดาษอะไรพวกนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่า โรงเล็กโรงน้อยจะเดือดร้อนนะครับก็เลยมีการกำหนดมาเลยว่านั้นตัดออกซะ
ค่ะ
นะครับผมว่าน่าจะ เป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการด้วยซ้ำเพราะว่าตัวมูลค่าของเครื่องแล้วก็ค่าใช้จ่าย maintenance ในการดูแลอะไรพวกนี้มีมูลค่าสูงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ไม่ใช่หมายความว่าเราจะไม่กำกับดูแลยังไงท่านก็ยังโดนพวกผมแอบไปตรวจไปปีนปล่องไปตรวจกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงยังไงเนี่ยผมผมใช้คำว่าการแก้กฎหมายครั้งนี้เจตนารมณ์ของเราเราออกกฎหมายในช่วงที่มีสภาวะเศรษฐกิจถดถอยเรื่องของภาวะโควิดอยู่ นะครับเรากำลังจะมองว่าเราอะเจตนารมณ์ของทางผู้ใหญ่เองนะครับระดับท่านรัฐมนตรีที่ให้คอมเมนต์ในเรื่องนี้มาเนี่ยคือ อย่าให้โรงเล็กเดือดร้อนมากถ้ามันมีรูปแบบการกำกับดูแลใดๆก็ตามที่สามารถจะทำได้ นอกเหนือจากใช้ระบบ CEMs แล้วท่านอยากจะให้ดำเนินการในส่วนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นในการเจตนารมณ์ในการแก้ไขกฎหมายครั้งนี้ก็คือว่า เรา ต้องการในซอสที่ ระบายเยอะๆจริงๆโรงงานขนาดใหญ่จริงๆมีมลพิษสูงหรือว่ามีชนิดมลพิษที่มีผลกระทบจริงๆเราถึงจะมองไปที่กลุ่มนั้นนะครับ
ค่ะโอเคอาจจะได้ประมาณสักห้าคำถามนะคะคุณศิระจริงๆมีคำถามเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะแต่ก็อาจจะตัดก็ไอตัว clinker cooler ของโรงปูนค่ะพอดีย้อนไปนิดนึงก็
เดี๋ยวนะครับขอดูหน่อย
มีค่ะมีข้อแนะนำว่าถ้างั้นเนี่ยเราควรจะชี้ชัดว่าติดเฉพาะพารามิเตอร์ที่เป็นฝุ่นอย่างเงี้ยจะได้หรือเปล่าคะ เราสามารถบ่งไป
รับไปพิจารณานะครับแต่แต่ต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าทางทางกลุ่มของโรงปูนซีเมนต์เนี่ยก็คุยกันแล้วนะครับก็คุยกันแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมขอกลับไป พิจารณาคุยกับคณะทำงานกันอีกทีนะฮะในในในส่วนของ clinker cooler นะครับว่าเออถ้าเป็นเฉพาะฝุ่นได้ไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะผมบอกไว้ก่อนว่าคุณต้องย้อนกลับไปดูก่อนว่าคุณใช้เชื้อเพลิงอะไรด้วย คุณมีการระบายมลพิษยังไงด้วยนะครับ รับครับเดี๋ยวเอาไปคุยกันอีกทีหนึ่งครับ
ได้ค่ะก็เหมือนทางผู้ประกอบการก็อยากทราบเหตุผลที่ต้องติดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ อยากให้ชี้ชัดลงไปว่าที่ติดติดอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็จะมีคำถามเกี่ยวกับตัวนี้เข้ามาเรื่อยๆค่ะก็จริงๆมีอีกเดี๋ยวหนูขอดูแป๊บนึงนะคะก็อย่างคำถามอันนี้ตัดไปให้ท่านอื่นนิดนึงนะคะก็อยากทราบเกณฑ์การกำหนด ขนาด สามพัน ตันต่อวันขึ้นไปในส่วนของตัว kiln นะคะตัวหม้อเผาแล้วก็ตัว clinker cooler ของอุตสาหกรรมซีเมนต์นะคะ เกณฑ์การกำหนดว่าขนาด สามพัน ตันต่อวันขึ้นไปกำหนดยังไงคะ
สามพันตันขึ้นไปน่าจะอ้างอิงของ อี ไอ เอ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยที่ที่เรารับฟังความคิดเห็นมานะครับเราไปสำรวจข้อมูลอะไรกันมาเราเชิญมาคุยกันเนี่ย ผมว่าน่าจะ cover โรงงานที่ผลิตปูนซีเมนต์เพื่อการจำหน่าย
อืม
ในประเทศไทยแล้วนะครับผมว่าในส่วนนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย ก็ยังยังสามารถที่จะปรับปรุงปรับเปลี่ยนได้นะครับ เจตนาตอนแรกเราเคยคุยกันเอาเอานอกรอบแล้วกันนะครับอันนี้เรามองกันไว้ที่ที่พันตันด้วยด้วยซ้ำ เดี๋ยวอีกอันหนึ่ง <coughs> เดี๋ยวลืมพูด เราดูกำลังการผลิตที่หน่วยการผลิตนะครับ ทำความเข้าใจก่อนที่หน่วยการผลิตนั้นๆนะครับ เช่นในกรณีของปูนซีเมนต์ถ้าเผื่อท่านเป็นเตา มีสามเตาเตาละพันละพันละพัน ไม่ต้องติดนะครับทั้งสามเตาไม่ต้องติด
อืมต้องสามพัน
ถึงผลรวมจะเป็น สามพัน ก็ตามเรามองที่หน่วยแต่ละหน่วยแต่ละหน่วยนะครับในทำนองเดียวกันกับพารามิเตอร์เอ้ยในทำนองเดียวกันกับประเภทอุตสาหกรรมอื่นๆเรามองเป็นที่หน่วยการผลิตนั้นๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะโอเคก็คือระบุไปที่หน่วยการผลิตโอเคค่ะอ่าทีนี้ข้ามกลับมาที่คำถามของตัว เอช ซี แอล อะค่ะ คุณศิระก็คือมีคำถามว่าทางกรมกำหนด ว่าต้องวิเคราะห์เฉพาะ method ที่เป็น ยู เอส อี พี เอ method ยี่สิบหก เท่านั้นหรือเปล่าคะมีกำหนดอื่น อ่าวิธี method อื่นได้อีกไหมอย่างเช่นอ่าที่กรมเห็นชอบเช่น method สามสองสองเป็น instrumental analyzer อย่างเงี้ยค่ะ
สามสองสองอยู่ใน ยู เอส อี พี เอ ไหมครับน่าจะอยู่นะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะฮะ
เป็นยู เอส อี พี เอค่ะ
ใช่ครับถ้าเป็น ยู เอส อี พี เอ ได้ครับเป็น Instu นั้นได้ครับไม่มีปัญหาอะไรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย
อืม
ก็ต้องให้ follow ตาม ยู เอส อี พี เอ
ยู เอส อี พี เอ เป็นหลัก
แค่นั้นเองครับไม่มีปัญหามากกว่านั้น
ค่ะ ค่ะ
อีกอันนึงในกลุ่มไม่ใช่ว่าหลังจากจบเรื่องของการแก้ไขระบบการแก้ไขกฎหมายเรื่องของ CEMs แล้วแล้วเราจะไม่ควบคุมกำกับดูแลในเชิงลักษณะของ เครื่องไม้เครื่องมือ ที่ตรวจวัดมลพิษแบบ direct reading นะครับเราก็ยัง มีแนวความคิด และนโยบายจากผู้ใหญ่อยู่ว่าในกลุ่มของโรงเล็ก เอ้ยโรงกลางดีกว่า <coughs> ไม่ใช่โรงเล็กโรงกลาง เราก็ยังดูกันอยู่ว่าถ้าเบื่อมีเครื่องไม้เครื่องมือในการตรวจวัด มลพิษจากปล่องระบายในลักษณะของ <coughs> direct reading เราก็กำลังพิจารณากันอยู่ว่าอาจจะให้มีการติดตั้งนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว เราทำไปเป็น step step นะครับเราดูที่โรงใหญ่ก่อนแล้วจากนั้นก็ค่อยมาดูโรงกลางแล้วก็ค่อยมาดูโรงเล็กนะครับแต่ที่ผมบอกอะฮะไม่ว่าเล็กกลางใหญ่ยังไงก็โดนทางกรมโรงงานกำกับดูแลอยู่แล้ว นะครับแล้วอีกอันหนึ่งในเรื่องของประเด็น การสื่อสารข้อมูล มีนโยบายจากท่านผู้บริหารระดับกระทรวง อยากจะให้ดำเนินการคือเรียกเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูล บนบอร์ด แอล อี ดี ซึ่งปัจจุบันราคาไม่ได้แพงแล้ว เพื่อจะให้ประชาชนในพื้นที่รอบๆโรงงานนั้นได้รับทราบว่าเขามีการระบายมลพิษ เท่าไหร่ยังไงนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันนะครับตอนนี้ต้องเรียนอย่างนี้นะครับทางกรมโรงงานกำลังทำการพัฒนาแอปพลิเคชันในรูปแบบของการเอาข้อมูลของระบบ บี โอ ดี ออนไลน์ บี โอ ดี ซี โอ ดี ออนไลน์ ระบบ CEMs แล้วก็ฐานข้อมูลมลพิษโรงงาน ทั่วประเทศไทย เอามาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์เอ้ยผ่านแอปพลิเคชันของทางกรมซึ่งกำลังทำการพัฒนาอยู่ตอนนี้เสร็จไปแล้วประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลักษณะของแอปพลิเคชันนี้ผมโฆษณานิดนึงนะครับโฆษณานิดนึง
ค่ะค่ะ ได้ค่ะ
แอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับแอปพลิเคชันวงในถ้าเผื่อท่านเข้าไปอยู่ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งที่มีโรงงานนะครับเขาจะแสดงจุดของโรงงานนั้นให้เห็นพร้อมกับแสดงค่าการระบายมลพิษณปัจจุบันให้กับ ประชาชนได้รับทราบนะครับแล้วก็ เราต้องแล้วก็แอปพลิเคชันนี้เนี่ยเราใช้ในการกำกับดูแลด้วยในส่วนของทางท่านอุตสาหกรรมจังหวัดทั้งหลายฝ่ายโรงงานจังหวัดทั้งหลายเนี่ยท่านสามารถที่จะใช้ข้อมูลพวกนี้เนี่ยในการกำกับดูแลได้ด้วยครับผม
ค่ะ คำถามยังมาเรื่อยๆเลยค่ะ พี่ศิระก็อ่าตอนนี้เรา ช่วงคำถามเนี่ยเราจะใช้เวลาอีกแค่สามนาทีสุดท้ายนะคะทุกท่านก็ข้อแนะนำกับคำถามเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวทางทางเราอะค่ะจะรวบรวมเป็น list นะคะแล้วก็ส่งไปให้ทางคุณศิระพิจารณาอีกทีนึงนะคะก็คือขอเป็นตัวกลางเพื่อเพื่อเชื่อมโยงข้อมูลให้นะคะก็เพราะว่าทางเราก็ไม่สามารถตอบคำถามพวกนี้ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะคะยังไงเดี๋ยวข้ามไปที่คำถาม ที่คิดว่าทุกคนคงคงจะอยากทราบมากก็คือประกาศเนี้ย มีเกณฑ์ที่จะใช้ คิดว่าคาดว่าจะประกาศประมาณเมื่อไหร่คะที่ที่จะใช้
เมื่อกี้นี้ก็ก็คือตอนนี้นะฮะความเสร็จสำเร็จของประกาศนี้นะครับเราทำกันมาถ้า ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเกือบสองปีแล้ว นะครับเกือบสองปีแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ประกาศฉบับนี้เนี่ยจะเสร็จในส่วนของคณะทำงานที่ไปวุ่นวายกับท่านทั้งหลาย ในเรื่องการขอข้อมูลการติดต่อประสานงานขอเชิญท่านมา ไม่ว่าจะเชิญให้ท่านมาให้ข้อมูลหรือว่าจะผ่านระบบซูมหรือว่าการ ขอข้อมูลเป็นเอกสาร paper อะไรก็ตามนะครับ น่าจะเสร็จตอนช่วงเมื่อกี้ที่ผมรายงานไปแล้วว่าเราคงส่งให้กับคณะกรรมการตัวคณะทำงานน่าจะเสร็จกรกฎาสิงหา
อืม
นะครับแล้วเราก็จะส่งให้คณะกรรมการคณะใหญ่บอร์ดใหญ่เนี่ย น่าจะประมาณกันยาตุลา แล้วก็จากนั้นก็จะส่งไปขั้นตอนของกฤษฎีกาเพื่อประกาศราชกิจจานุเบกษา ตอนนี้ประเด็นเป็นอย่างนี้ ผู้ใหญ่นะครับท่านท่านผู้บริหารทั้งหลายเนี่ย คงท่านบอกว่าการประกาศฉบับนี้จะมีความ ผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจ
ค่ะ
ระดับหนึ่ง ท่านก็เลยบอกว่าถ้าเป็นโรงงานใหญ่ๆท่านอยากจะ ให้บังคับใช้ภายในหนึ่งปี
อืม
ส่วนโรงขนาดกลางในกลุ่มนี้นะในกลุ่มนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็ท่านก็จะดูว่าอาจจะมีการเวฟให้
อืม
อีกประมาณสักปีหรือสองปี
อืม
นะครับ
ค่ะ
มันก็คงเหมือนกับประกาศของเรื่อง บี โอ ดี ซี โอ ดี ออนไลน์ที่จะมีการบังคับเป็นเป็นเฟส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 ไปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยเรากำลังดูกันอยู่ว่าความพร้อมของผู้ประกอบการจะได้ขนาดไหนอีกอันนึงในเรื่องของอ่า การจัดหาจัดซื้อนะครับผมแนะนำแล้วกันช่วงหลังๆทาง ก็มีผู้แทนจำหน่ายหลายๆเจ้าเกิดขึ้นนะครับ รบกวนนิดนึงนะครับขอให้ดูว่าเครื่องไม้เครื่องมือของท่าน ที่ท่านจะทำการจัดซื้อเป็นไปตามวิธีมาตรฐานไหมนะครับ
ค่ะ
จุดติดตั้งนะครับเป็นไปตามมาตรฐานไหมนะครับ ที่น่ากลัวและกังวลใจมากที่สุดคือการวัด opacity หรือตระกูลฝุ่นละอองทั้งหลายนะครับจุดติดตั้งเนี่ยจะมีความเฉพาะเจาะจงมากนะครับส่วนในเรื่องของ
ค่ะ
พารามิเตอร์อื่นๆเนี่ยขอให้ท่านดูว่าเทคนิคการตรวจวัดเป็นไปตามมาตรฐานไหม
อืม
ส่วนในเรื่องการจัดซื้อเนี่ยถ้าท่าน ไม่แน่ใจว่าทางมีมีเรื่องของอะไรนะฮะเขาเรียก financial มีการเช่ามีการ เช่าซื้ออะไรพวกนี้เนี่ย ก็เราพยายามหาความร่วมมือในส่วนนี้มาให้กับทางท่านผู้ประกอบการครับ
ค่ะโอเคงั้นก็ ยังไงคำถามอื่นๆนะคะทาง Entech ก็จะรวบรวมไปให้ทางคุณศิระแล้วคุณศิระก็อาจจะตอบเป็น short note กลับมานะคะ
ได้ครับได้ครับ
อาจจะรบกวนเพราะตอนนี้มีประมาณยี่สิบกว่าคำถามได้ค่ะ
ครับผม